สวัสดีฮะ
เยอะจริงว่ะ
คุณชายกินผัก คุณชาย <laughs> ก็เลยก็ผักตก ผักถึงก็ตก คุณ พี่เด็กสวัสดีครับ ครูปั้นสวัสดีจ้า
ไลฟ์เหรอ
ใช่ พี่บอกขอท่าดีๆบ้างได้ไหม พี่บอกขอท่าดีๆบ้างได้ไหม
กินไม่ลงแล้วเนี่ย
เต้เต้เต้ขาขิงเหรอเปล่าขิงเปล่าขิงครับ
ลากไปกินในน้ำ
ดูอาหารดูอาหารดูอาหาร
เขาถึงบอกว่า อย่าสั่งข้าวตอนหิวนะครับ
ใช่ น่ารักมากพี่เต้น่ารักเหรอครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
โอ้ สองนิ้วสองนิ้ว โอ้น่ารัก พี่เต้เพื่อนหนูรักพี่มากเลยค่ะ
เอาแล้วหนูไม่รักพี่เหรอ
เออหนูไม่รักเหรอ ตีเต้ออ อ๋อเต้ตีออตีเต้ตีเต้ครับ น้องผม น่ารัก นะ อร่อยไหมอร่อยมากครับ กินจอ 你好คิดถึงเหมือนกันครับ แพ้คนแพรวๆคนนี้ใช่ไหมครับคนนี้ก็แพรวๆนะครับ คนนี้แพรวๆตีเต้ all the way yeah มาในลุคของเด็กเนิร์ดใช่ครับ hot hot nerd อ๋อ hot nerd เพิ่งเคยได้ยิน
ว่า
hot nerd
แปลว่าเนิร์ดร้อน
ร้อนจริง
อ๋อ
เราจะย้ายไหมครับ
ตรงไหนตรงไหนเอ่ย
เรื่องใหญ่
กินก่อนไม่ต้องกินก่อนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยย้ายก็ได้
เดี๋ยวก่อนก็ได้มั้งเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวกินตรงนี้
นะ
ย้ายที่แต่ว่าไม่ย้ายใจนะครับ อยู่ที่เดิม คุณยูโด ฮัลโหลฮัลโหลคุณยูโด พี่ตีกับน้องเต้เต้ใช่ครับนี่น้องผม
น้องเต้เต้โอ
ฝากน้องผมด้วยนะค้รับ
ยพ่อยูโด
นี่น้องผมครับผม
พ่อยูโด
หิวเลย มากินด้วยกันสิฮะเนี่ย กินผักเราเป็นสาย healthy อยู่แล้ว นอกจากพี่เต้ hot แล้วก็
อันนี้แกล้ง
คนที่ ฮอตกว่าพี่เต้ก็คือคนนี้ครับ
นี่
นี่คนนี้ฮอต ฮอตกว่า ฮอต ดู โอ้โหผิว
กินไม่ลง
โอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โห คนเดียวคนนี้ฮอต so hot โอ้โหฮอตโอ้โหต้อง ฮอตฮอตต้องผมด้วยต้องมีผมมีก้าวผมด้วย ฮิวด้วยฮิวด้วย ตีตุ้ยอ่ะ พี่การบอกตีตุ้ยไม่ตุ้ยครับผมแม่เจนสวยมากๆเลยค่ะ I love you ทานให้อร่อยนะ อร่อยครับผมอร่อย เดี๋ยวทานเผื่อเดี๋ยวทานเผื่อทานเผื่อทุกคนเลย
ส่งอะไร
วันนี้มันเกิดขึ้นมัน say something
อ๋อ Happy birthday
Happy birthday Happy birthday ลุงคิมครับ
75 forever
คนอะไรเกิดทุกปีอายุ25ทุกปี
คนอะไรหยุดอายุไว้ที่25
เฮ้ยแต่ว่าถือว่าทำสถิตินะไม่มีใครเกิด25ปีได้แบบยาวนานเกือบ10ปีขนาดนี้
เคยดูนี่เปล่าแวมไพร์
แวมไพร์เป็นไง
เขา
อายุเท่าเดิม
อายุเท่าเดิม
หน้าใสกิ้งเหมือนเดิม
ได้ตลอดเวลา
เพื่อนเขาเฮ้ยตอนนี้ไม่ใช่นี่คุณได้เป็นพี่ชายเขาไปแล้วคุณ
โอ้ ผมว่าผมอีกไม่กี่ปีผมคงกลายเป็นพ่อเขา
คุณต้องนับทุกปี คุณไม่เอาบ้างเหรอ 26 26ตลอดกาล
ฮะ ก็พยายามอยู่
พยายามอยู่
แต่หยุดไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
<laughs> เลขมันเดินหน้าเลขเดินหน้าอยู่เรื่อยเลย พี่อยู่ไปแล้วบ๊ายบายกินข้าวหรือยังกินไปนิดหน่อยครับ มากินจุ้งด้วยกันเปล่ากินจุ้งด้วยกันเปล่า โอเค เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันดีกว่า
ไลฟ์นี้ตอนเปิดหัวน่าจะฮา
อ่า
ฮะ
ไอ้ข้าวไปแก
กำลังข้าวผักอยู่
คิดถึงยีราฟเลย เป๊ะท่าเป๊ะมาก อร่อยไหมคะอร่อยมากครับ
บายบ๊ายบาย
ไปแล้วไปกินข้าวก่อน แล้ว
Happy April Fool Day
Happy Birthday
ใช่
มีอะไรหลอกเขายัง
เอ้ยมัน
เต้ตีไงเต้ตี
อ๋อเต้ตี
วันนี้โกหกเพราะความจริงมันคือตีเต้ไง
อย่า
โอเคไหม See ya bye bye
บ๊ายบาย
Aloha from Mexico ด้วยโอ้โห bye bye international fan ครับไปแล้ว